ค่ะ ฟักทองผัดไข่นะคะ เคยมีคนบอกให้ป้าน้องทำนานละจนป้าน้อง ลืมไปแล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยแต่ป้าน้องพอดีมีบวบที่ต้นแล้วก็มีลูกเดียวเล็กๆนะคะป้าน้องก็เลยเอาบวบใส่ไปด้วย แล้วก็เอาพริกแดงใส่แต่งให้สวยค่ะ แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ เอ่อสนใจวิธีทำและเคล็ดลับ ตามเข้าไปดูวิธีทำของป้าน้องนะคะป้าน้องจะพาทำค่ะ วันนี้ป้าน้องจะผัดฟักทองบวบนะคะ ใส่ไข่แล้วป้าน้องก็จะใส่พริกหน่อยค่ะ ให้เขาสีแดงๆแล้วเดี๋ยวมีใบโหระพาอีกนะคะ ใส่กระเทียม ใส่น้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็พริกไทยค่ะ
ใส่น้ำมัน
ไฟอย่าแรงนะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงเจียวค่ะ เอากระเทียมลงเจียวนะคะ แล้วเอาฟักทองลงผัดค่ะ แล้วเดี๋ยวเติมน้ำนะคะ ผัดให้เขาเข้ากับกระเทียมหอมหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเติมน้ำค่ะค่ะ เติมน้ำขลุกขลิกพอดีมีน้ำต้มเห็ดป้าน้องก็ใส่น้ำต้มเห็ดนะคะ แล้วปิดฝาไว้ค่ะ เพื่อให้เขาแล้วเอาน้ำใส่ขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ แล้วปิดฝาไว้ประมาณสิบห้านาทีค่ะ พอฟักทองเริ่มสุกก็เอาบวบใส่ค่ะ เอาเอาบวบใส่นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ แหวกก่อนแหวกก่อน เอาไข่ใส่ ใส่ไข่สองฟองค่ะ ใส่น้ำมันหอยใส่น้ำปลาแล้วพริกไทยใส่หน่อยค่ะ ปิดไฟแล้วใส่ใบโหระพานะคะ แล้วเอา บวบกะเนี่ยปิดไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวชิมรสอย่าไปชิมเนื้อมันนะคะน้องก็ใส่น้ำมันงานิดนึงนะคะ
มันร้อน
ครึ่งช้อนชาเพิ่มไขมันดีค่ะ แล้ว มันจืดไปนิดก็เติมน้ำปลาค่ะ วันนี้ พอดีน้องเขาเอาฟักทองมาให้ แล้วมันเหลือหลายวันแล้ว เออป้าน้องก็กลัวเขาจะเสียค่ะ ก็เลย เอ่อผัดฟักทอง เอ่อมันก็มีวิธีผัดนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ มี เอฟ ซี ขอ ผัดฟักทองป้าน้องมานานแล้วนะคะ พอดีเหมือนวันนี้มีฟักทองแล้วก็มีบวบที่ต้นอยู่ต้นอยู่ลูกหนึ่งค่ะ จะผัดอย่างเดียวก็ไม่พอบวบอะค่ะป้าน้องก็เลยมา มาผัดกับ ฟักทองนะคะ ฟักทองเขาจะสุกยากกว่า ฉะนั้นก็ต้องไปต้มก่อน เจียวกระเทียมแล้ว ตามเข้าไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลป้าน้องนะคะ เนี่ยค่ะป้าน้องนอกจากจะเป็น กับข้าวนะคะ ป้าน้องก็จะเป็นจัดสวน ทำผีเสื้อจัดดอกไม้ ปักเสื้อเพ้นเสื้อปั้นดินไทยค่ะเป็นหลายอย่างค่ะสนใจตามเข้าไปดูป้าน้องนะคะใน YouTube ครอบจักรวาลค่ะ